สวัสดีตอนสามทุ่มพี่น้อง บรรยากาศตอนสามทุ่มเนาะค่ะ แดดกำลังออก แดดกำลังออกวันนี้วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามหรือเปล่าฮะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามวันนี้จะเป็นวันจะเป็นจะเป็นคืนที่แบบว่า แสงสว่างยาวนานที่สุด จนฮอดเช้านั่นเลยแล้วมั้งหนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งเนาะค่ะเนาะที่พระอาทิตย์จะยาวนานตลอดทั้งคืน ก็คือคืนนี้พี่น้อง วันอาทิตย์เบิ่งเถอะเบิ่งพระอาทิตย์เถอะ <laughs> บรรยากาศก็คือเก่านั่นแหละค่ะ เบิดมื้อเบิดเว็นฝนตก ฝนตกครึ้มมีลม ฝนตกอากาศหนาวเย็น อีนางก็อยู่แต่บ้านบ่ได้ออกไปไสดอก เบื่อพี่น้อง พอตกแลงมาเนี่ยเห็นปะพระอาทิตย์ออก สวนฟงสวนผักอีนางนี่บ่ได้ไปจัดไปจงไปแจงอหย่างเลยพี่น้องแห้งแต่พอสำบายพอพอสำบายแล้วออกไปตากฝนอีกเดี๋ยวว่าสิเป็นค่ากันนะเพราะว่า งานก็รออยู่ <coughs> งานก็รออยู่ ออกมาเบิ่งผักอีนางจักหน่อยหนึ่งผักอันนี้นางว่าเสียพลาสติกมาคลุมก็บ่ได้มาคลุมจักเทื่อนี่ผักแคลผักแคลอีนางกำลังไงฝนตกใส่โอ้ยเบิ่งดินละฝนตกใส่พี่น้องฝนตกใส่เบิดมือเบิดเว้นเดี๋ยวนางสิเอาพลาสติกมาคลุมจักมื้อใดโดสิว่าง ก็ว่างอยู่แหละแต่ว่าบ่ได้ออกออกนอกบ้านพี่น้องบ่ได้ย่างออกนอกบ้านเลยหญ้าเหยอะก็บ่ได้มาตัดเลยเนี่ย ไปเบิ่งเชอรี่นางสักหน่อยหนึ่งดู เชอรี่เป็นจั่งใดแหน่ได้น้ำได้น้ำเบิดมื้อเบิดเว็นที่นี่ผู้ใดสิมาว่าอีนางบ่รดน้ำบ่ได้แล้วเด้โอ้ยมันแดงแล้วพี่น้อง นี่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 เชอรี่นางแดงแล้วเห็นปะนี่นี่นี่ซีมจักหน่วยก่อนนะบ่ได้ฉีดยาหยังดอกค่ะ ปีนี้ดกกว่าปีที่แล้วอยู่บ่ได้ฉีดยาหยังดอกพี่น้องนี่เห็นบ่เชอรี่อืมอืมหวานพี่น้อง อืมหวานอยู่แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่ อืมเลิศอยู่จ้ะหน่วยนี่เน่านะหน่วยนี่มันยังอ่อนอยู่เดี๋ยวรอจักหน่อยก่อน นี่แดงเลยเห็นบ่เนี่ย นี่ โอ้ยเลือดสะเลือนตัดเลย ต้นเชอรี่ยังมาท่านได้ไปเอาอีต้นนึงมาปลูกแล้วพี่น้องยังหาหม่องปลูกบ่ได้โอ้อันนี้คิดว่ามันสิบ่มีหน่วยก็มีอยู่ตัวนี่หน่วยหมดใหญ่พี่น้อง แต่ว่าแมงกินแล้วนี่เห็นบ่เนี่ยแม่นแมงดอกไอ้ตัวทาดนี่เห็นบ่สตรอเบอรี่จะลื้อทิ่มนี่มันกำลังกินเนี่ยสามตัวสี่ตัวพุ่นน่ะแซ่บเลยที่ท่านแซ่บเลยที่เพิ่นน่ะ โอ้ยอยู่แต่บ้านก็บ่ได้เมียนบ้านเมียนหยังเด้อพี่น้องค่ะเมื่อยขี้คร้านเวลาหยุดก็พักผ่อนอย่างเดียวจ้ะไปเบิ่งลูกพลัมกันลูกพลัมลูกพลัมเดี๋ยวจะไปกินส้ม เหม็นปลาพ่อใหญ่เพิ่นตกปลาเพิ่นแล่เพิ่นบ่เอากงเอาก้างอิหยังไปถิ่ม แซ่อยู่ในนี่สามมื้อสี่มื้อก็แซ่อยู่จั่งซั้นล่ะ อืม อืม ยังบ่ทันใหญ่ดีส่ำใดดอกรอจักหน่อยก่อนนี่ลูกพลัม จะเอาไปกินส้มพี่น้องจิ้มพริกเกลือ เอาไปเฮ็ดดองก็แซ่บเอาไปเฮ็ดแซ่อิ่มก็แซ่บ บรรยากาศมื้อนี้เนาะค่ะ สามทุ่มสามทุ่มกว่า เดี๋ยวจักหน่อยนางก็จะไปนอนแล้วล่ะมื้ออื่นตื่นแต่เช้าไปเฮ็ดงานอีก <coughs> ไอ้นางยังบ่หายเจ็บคอเนาะค่ะ อันนี้อัน ลูกอิหยังวะ ลิงกระแบ บ่แม่นนี่นี่อันนี้ลิงอันนี้ลิงกระแบ ปีนี้คือบ่ดกว่าลิงกระแบมันสิตายแล้วพี่น้องต้นมัน ดอกไอ้หน่วยใหญ่อยู่ อันนี้ก็สีแดงเต็มต้นอีแล้วนี่ เบิ่งผักอีนาง แลดิสินางเบิ่งค่ะโอ้เป็นตาเลือดโตน รถอันนี้ก็ บ่ได้ยกถิ่ม พ่อใหญ่สิชวนออกมาเคลียร์ใบไม้ใบหยังตัวนี้นางบ่ออกมามันเรา ขี้คร้านเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวสิรื้อผัก รื้อซุมผักไปไว้หม้องอื่นเพราะว่ามันเกะกะเวลาพ่อใหญ่เพิ่นตัด กิ่งไม้ อืมเบิ่งผักคะน้าอีนางเถอะ ใหญ่เลยบ่ทันมาเก็บกินอยู่ ซุ่มโอ้ยเบิ่งเถอะ ปาดตัวบักใหญ่เลยพี่น้องมันมันได้ผักเห็นบ่ มันมากินผักอีนางนะโตบักยังใหญ่เลยเบิ่งเถอะ ปะติโท ปลูกไว้กินได้เนี่ย บ่ได้ปลูกมาให้มันกินได้เดี๋ยวนี้ หึ คือว่าหยามหนากูคักแท้พุ่นน่ะ โตมันใหญ่คักแท้โอ้ย ตัวทาส พุ่นน่ะสองโตสามโตโอ้ยคักแน่อีหลีว่ะ พุ่นน่ะ เอาเกลือมาโรยมันตายข้าตายก็หม่องแล้วเด้พี่น้อง อืมมันแพ้เกลือตัวซุ่มนี่ โตบักยังใหญ่เลย ฮึ จะว่าปลูกผักมากคนบ่ได้กินดอกนี่นะ แล้วปลูกผักกินอยู่นี่นี่อันตรายพี่น้องต้องล้างดีๆเพราะ บางทีมันไข่ ไข่ใส่โอ้เอาออกก็ยาก สร้างหัวมันเถอะ จั่งใดอีนางก็บ่ได้กินแล้วล่ะเดี๋ยวสิรื้อถิ่มแล้วล่ะ ให้มันกินไปเถอะอืม แบ่งๆกันกินไป พี่น้อง <laughs> แล้วก็ซุ่มนู่นอีกซุ่มหนึ่ง นี่เอามาปลูกข้างในโพดนี่ เห็นบ่เดี๋ยวจะรื้อเดี๋ยวปีหน้าค่อยรื้อ จ้ะอันนี้ก็ตายเบิดละสิตายเบิดแล้วนี่ มันบ่ได้น้ำอีนางปิดซุ่มมันไว้ <laughs> ฝนตกใส่อีนางปิดซุ่มมันไว้ ต้องมีเวลาพี่น้องปลูกผักปลูกอิหยังอยู่นี่ต้องต้องมีเวลา เดี๋ยวซุ่มนี่แหละกำลังงามนี่ เดี๋ยวพลาสติกมาคลุม ต้องมีเวลา มันต้องมีเวลาดูแลมันแต่อีนางบ่มี อีนางบ่มีเวลา โอ้เจ็บคอ <coughs> เจ็บคอพี่น้อง เจ็บคอมันเศร้าอยู่ โอ้ยห้องกระจกอีนางบ่ได้เปิดความร้อนค่ะ ก็เลยบ่ได้ออกมา แต่มันก็มีมีความอุ่นอยู่นั่นล่ะ ความอุ่นกับพื้นฮีตเตอร์ตรงนั้นก็มีแต่บ่ได้เปิด บ่ได้ซื้อผ้าม่านมาใส่อยู่ ล็อกไว้ มาทักทายเพียงน้องมาพาให้เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะสามทุ่มกว่า โอ้ เบิ่งเถอะ บรรยากาศ <laughs> ไปละค่ะคลิปนี้ไปละค่ะฝากเพียงน้องไปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ